อยากได้รถที่ปีใหม่ไมล์น้อย ค่าตัวไม่แพง ประหยัดน้ำมัน มันก็จะไม่มีอะไรตอบโจทย์ไปมากกว่า Honda City Minor Change ปี 2024 รุ่นท็อปสุดคันนี้แล้วแหละเฮ้ย แล้วดูสีรถดิ มันคือสีเทาแลมโบลองนึกภาพเราขับไปอย่างเงี้ยแม่สีที่ไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่เนี่ยครับ มาดูตัวรถกันดีกว่าท็อปสุด RS มีอะไรให้บ้าง มีหูกระจกสีดำมีกุญแจ keyless และมีภายใน เฮ้ย แหม่รีวิวรถรีวิวรถอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ดูเบาะดูภายในเป็นไงหนังตัดด้วยผ้าสวยๆเลยแล้วดูดิไอแผงเพดานอ่ะอันนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะและดูในส่วนของโครงสร้างครับเม็ดอาร์คชัดเจนเดิมๆแบบนี้บ่งบอกว่ารถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา ไม่รีวิวรถสิโอ้โหแต่กล้องก็ชวนเต้นอย่างเดียวเลยอ่ะดูเบาะหลังเฮ้ย หัวหมอนยังอยู่อ่ะทุกคนคือพลาสติกยังไม่ได้แกะครับบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากไมล์ไม่ถึงหลักหมื่นนะคันนี้ไมล์หลักพันโลรถปี 2024 ในราคาค่าตัวที่จับต้องได้ง่ายๆครับ 659,000 บาทฟรีดาวน์เฉลี่ยผ่อนเดือนละประมาณ 11,000 บาทแต่ถ้าใครมีงบดาวน์วางดาวน์เลยค่างวดดิ่งลงถูกลงอีกนะครับเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูเปิดขึ้นมาแบบนี้โอ้โห โอ้ยเต้นจังอะเครื่อง 1.0 เทอร์โบด้วยบอสก็คืออัตราเร่งอัตราการกินน้ำมันเฮ้ย SSC โอ้โหเป็นไงล่ะแต่งมาด้วยนะเนี่ยแต่กล้องบอกให้ชี้ให้ดูเลยว่าเฮ้ยรถมันแต่งมาลืมบอกทุกคนมันแต่งมามันแต่งมาคือมันแต่งแค่ท่อปะเนี่ยล้อเดิมนะครับ อุ้ย ลูกค้าบอกสนุกไปด้วยละกันทีนี้ดูรีวิวรถด้วยดูเต้นด้วยนะฮะมันเลยได้ฟังเพลงด้วยดูเลขไมล์ครับที่บอกไปว่าเลขไมล์น้อยอะ ทำได้แค่กดทำมันจะได้ดูไหมเลขไมล์อะ เลขไมล์ ไปไม่ถูกแล้วแป๊บนึงอ่ะเฮ้ยเห็นไหม 8,664 กิโลเลขไมล์ 8,000 โลทุกคนออปชั่น Apple CarPlay ไร้สายนะครับนี่แล้วดูภายในยังใหม่อ่ะใหม่มาก
ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์ กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยา
สนุกสนุกเอาดู body รถครับเป็นไงรับประกันโครงสร้างรถให้นะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆลูกค้าออกรถไปมั่นใจได้เลยมี warranty ผ่านศูนย์ Honda ให้มีการคุ้มครองชัดเจนแล้วก็ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่เพราะคันนี้ปี 2024 จดใช้รถปี 25 นะครับรถอายุแค่ปีเดียวเอง 659,000 บาทเฉลี่ยผ่อนเดือนละ 11,000 บาทนะครับใครชอบคลิปสนุกสนุกแบบนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามให้พวกเราด้วยอย่างที่บอกแหละมือ2ใครไม่ต้องสนครับเพราะมันคือมือหนึ่งของเราเราตั้งใจทำรถมือ2แบบนี้ให้กลายเป็นมือหนึ่งของลูกค้าเพราะฉะนั้นไม่ทักไม่โทรไม่ได้แล้วนะเหงื่อแตกซกแล้วเนี่ย